หายโกรธแล้วแล้วน้ำออกมาพูดบางทีมันทำให้เราเสียหาย อันนี้พูดจริงๆนะ เออ กูขอโทษบะบะบะก็คุยกันดีปกติ แต่พอมันมีดราม่า มึงจะเอาชื่อกูไปทำให้มึงมีชื่อเสียงเพิ่มมันก็ไม่ถูกปะมึงก็จัดงานแต่งใหม่สิ กูจะได้ไป หายโกรธแล้วก็หยุดหยุดหยุดแกงกูได้แล้วได้ไหม มันไม่สนุกน้ำหนูบอกว่าบอสคะถ้าหนูอยากมาประกวด MUT สองพันยี่สิบห้า บอสอนุญาตให้หนูกลับมาประกวดไหมคะ ให้ทุกคนทายว่าบอสตอบมาคำเดียวว่า
อนุญาต
ว่าว่าอะไรว่า
ได้
ได้สิ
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 เพื่อ อายนะจริงๆก็เปลี่ยนเลยเลิกเลย
เอาเหรอ
จักรวาลไม่ต้องแล้วบอสบอกว่ามาทำงานดีกว่าเธอจะประกวดทำไมในใจหนูนะ ประกวดทำไมของเขาคือประกวดไปก็ไม่ได้หรือเปล่า ห้าสี่สามสอง
ทุกคนตื่นหรือยังคะ
โกโก้ตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้วค่ะแล้วการตื่นครั้งนี้คือตื่นยาวทุกคนพร้อมหรือเปล่าเออ
เออ
ถามมาเลยค่ะ
ยังไงคะกับบทบาท
หลายคน
พี ดี
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็อยากขอบคุณพี่ณวัฒน์ที่ให้โอกาสหนูให้ ให้ประสบการณ์ที่แบบเฮ้ยวันนี้มันได้ใช้จริงๆแล้วแล้วหนูก็จะใช้มันแต่คือการทำงานถ้าหนูทำงานจริงๆหนูทำงานจริงๆนะบางทีอย่าเกลียดหนูนะเพราะว่าบางทีหนูแบบเยอะ
อืม
ไม่การที่เราเยอะแล้วเรา ทำงานให้เป็นคุณภาพแต่บอกว่าอย่าเพิ่งเกลียดหนูหนูอาจจะเยอะแล้วหนูได้ความรู้มาจากพี่ณวัฒน์จริงๆถ้าจะว่าหนูก็เหมือนว่าพี่ณวัฒน์อย่าว่าหนู
คือเรียกได้ว่าถอดแบบสำเร็จของบอสมาเป็นการบริหารของเรา
<laughs> ทำไม ไม่ มันก็เป็นโอกาสที่ทำให้หนูได้ได้ทำงานเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
แล้วอย่างอย่างตัวเราอ่ะอยากมาประกวดอีกไหมคะ
แฟนนางงาม cheer up อะแฟนนางงาม
พูดถึง
cheer up มาให้เราดู
อ่ะก่อนก่อนที่แฟนนางงามจะเชียร์คือหลังจากที่พี่ณวัฒน์ประกาศว่าได้ทำ Miss Universe Thailand หนูก็
ค่ะอ่า
direct เลยค่ะ
อ่า
เออ
ไม่กล้าโทรเดี๋ยวแบบเผื่อเขาไม่ว่างถ้าเขาไม่ว่างแล้วเขาไม่รับสายเราจะแบบนอย
ค่ะ
เออ
ไม่อยากพูดเลยอ่ะ
เออ
เออ
เป็นครั้งแรกที่พูดนะคือหนูบอสค่ะ direct ไปใน จี ถ้าอยากดูเดี๋ยวมีเดี๋ยว
โอ้
มีหลัก
ย
เออเออเอออ่าอ่า
ฐาน แป๊บนึง
มันโชว์ได้เหรอ
เอาที่โชว์ได้นะคะ
ได้หนูโทรได้ก็เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงมันต้องมีหลักฐาน บอสไม่ว่าหรอกจริงๆเชื่อหนู
โชว์โชว์หลักฐานหลังจากที่บอสประกาศ
อ่าดูนะดูนะดูนะ
Miss Universe เออ
อายว่ะจริงๆหนูอายมากเลย
<laughs> นี่คือสดเลยนะเนี่ย
มันเน็ตมันช้ามากเลยแป๊บนึงนะ
อุ้ย
ใช้เน็ตวันละเก้าบาทหรือเปล่า
เออ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะทุกคนซูมเอาเองอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ดี เอ็ม ตรงหาบอสอ่ะ
โอเค หนูบอกว่าบอสคะถ้าหนูอยากมาประกวด MUT สองพันยี่สิบห้า บอสอนุญาตให้หนูกลับมาประกวดไหมคะ ให้ทุกคนทายว่าบอสตอบมาคำเดียวว่า
อนุญาต
ว่าว่าอะไรว่า
ได้ได
ได้
้
ได้สิ
สิ ได้สิ
เพื่อ อ่ะ แล้วหนูก็ตอบกลับไปว่าเพื่อบอสตลอดไปค่ะ หลังจากนั้นก็คือจบการสนทนา
เออ
อ่า
เสร็จ
คำเดียวสั้น
นี
คันเดียวสั้น
่
อายนะจริงๆแต่ว่าเราก็เราก็จริงใจเราพร้อมที่จะบอกทุกๆคนก็เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้โอเคพอแล้ว
ค่ะ
ๆหลังจากที่บอสบอกว่าเพื่อเป้าหมายความ
อ่ะละ
ก็
คิดเราเปลี่ยนเลยไหม
ก็เปลี่ยนเลยเลิกเลย
เอาเหรอ
จักรวาลไม่ต้องแล้วไปทำงานอย่างเดียวบอสบอกว่ามาทำงานดีกว่าเธอจะประกวดทำไม
เออ
อืม
ในใจหนูนะประกวดทำไมของเขาคือประกวดไปก็ไม่ได้หรือเปล่า <laughs>
หรือว่าเขากลัวเราเหนื่อย
เออไปทำงานดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็โอเคเข้าใจค่ะ
อืมเราก็มาในบทบาท
ก็เลย
พอดีบอลไม่อยู่ไทยพูดถึงได้
อ่า
ใช่ไหม
นอยไหมโดนบอสเบรก
ไม่น้อยถ้าไม่ถามเขาแล้วไปประกวดนะ
จะโดนกว่านี้
story โซ่ใกล้ฉัน
อุ้ยน่ากลัวมาก
เราก็มาในบทบาทของพีดีเลย
ของการเป็นพีดีเลย
ก็เลยได้โอกาสมาทำเอ่อนครราชสีมา
อืม
หนองคายและมุกดาหารค่ะ
แปลว่าเหมือนเราก็ต้องรู้ว่าความตั้งใจของ Miss Universe ที่บอสอยากได้เป็นยังไงเราก็
รู้แล้วมันเหมือนมีโอกาสที่แบบฉันได้โชว์ศักยภาพแล้วแล้วเราเรามีอะไรเราเราสอบถามบอสได้อะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็แปลว่าถ้าเราเลือกแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องไปลึกสุด
เอ อมันต้องลึกแน่นอนก็สามจังหวัดจริงๆการแข่งขันมันมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
แต่พอมีสามจังหวัดปุ๊บเราก็แข่งกันสามจังหวัดไปด้วยเลยหนูก็
เ
อ่า
เลือกของมุกดาหารไง
ออ ยิ่งในหัวเมืองด้วยนะ
เออ
จริง
แล้วหนูก็มิสแกรนด์นครพนมเราก็ชอบอีสานอยู่แล้ว
อืม
ก็ก็ไม่รู้สิคะก็ต่างคนต่างคัดคนดีๆอะเนาะ
ไอะอย่างสามจังหวัดกลัวไหมเท่าไหร่จังหวัดที่ประกาศรถทูมีแต่ตัวแม่ทั้งนั้น
หมายถึงอะไรนะคะ
ตัวแม่ไปอย่างเช่นมีน้ำได้แล้วอย่าง
ให้มันได้มงของจังหวัดเราก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสู้กันความสามารถใครความสามารถมันมีอะไรก็โชว์จริงๆถ้าเรามัวแต่ไปกลัวเขาอะเราว่าเราไม่ต้องประกวดดีกว่าไม่ต้องทำดีกว่า
เออ
คือการแข่งขันหนูว่าถ้าเรากลัวกลัวกลัวอยู่ในใจแต่อย่าอย่าให้ใครได้เห็นว่าเรากลัว
อ่ะ
การประกวดที่หนูประกวดหนูก็กลัวพลอยเหมือนกันนะสองพันสิบเก้าหนูก็เก็บเอาไว้ในใจว่าแบบเอ้ยฉันกลัวเธอเธอก็กลัวฉันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรถ้าเกิดสมมติเราได้ตัวแทนของแต่ละจังหวัดแล้วเราก็จะมาบรีฟกันเราจะขอให้น้องๆเปิดโอกาสและเปิดใจเชื่อในการทำงานเชื่อในศักยภาพที่หนูได้เรียนรู้มา
แล้วจริงไหมสมมติว่าถ้าพลอยมาจริงๆนี่คือจะเป็นอีกตัวเต็งที่น่ากลัวเหมือนกัน
มันน่ากลัวมากอยู่แล้วพลอยมันน่ากลัวอยู่แล้วจริงแค่ชื่อหนูก็กลัวมันแล้วเพราะหนู
ต้องไปตะล่อมไหมตะล่อมให้นางมาให้ได้
เดี๋ยวอันนี้ออกไปเมื่อไหร่ถ้ามันไม่มามันโดนแน่
เออคือตอนนี้เจรจาไปถึงขั้นไหนกันแล้วคะ
ไม่พลอยบอกว่ามึงอย่าบังคับกูสิ
เออ
ดูก่อนให้ให้โอกาสกูก่อนก็ก็แล้วแต่พลอยได้ข่าวพลอยจะไปลงจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในภาคกลางก็
อ้าว
ก็ไปเหอะก็ไปเลยแล้วเดี๋ยวก็ <laughs> พลอยถ้าพลอยไปเสร็จแล้วแล้วโอเคผลจะเป็นไงถ้าพลอยได้ชนะก็ยินดีด้วยแต่ถ้าพลอยยังแบบเออไปไม่ถึงฝันก็มองหาเพื่อนคนนี้ได้
เออ ยังมีเวลาอยู่ให้พลอยได้ตัดสินใจ
แต่ดูแต่หนูไม่รู้ว่าจังหวัดนั้นเขาประกวดเมื่อไหร่
อ๋อ
ถ้าประกวดหลังฉันฉันก็ไม่สนใจฉันก็ไม่รอเธอเหมือนกันเอ
เออ
อ
คือตอนนี้เจรจาโอกาสที่พลอยจะมาจังหวัดสามจังหวัดเราอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์คะ
โทรเมื่อคืนเลยหนู
อ่า
อ่า
ว่าห้าสิบห้าสิบ
อ่า
มันต้องมา มันต้องมา เอ้ย ไม่รู้
คือถ้าเขามาไม่ถ้าเขามาเขาจะรู้ใจกับเราในการทำงานถูกไหมเขาจะรู้ใจในการทำงานกับเราถ้าเขามา
ไม่ <laughs> ทำไม ฮะ ใช่ แล้วทำงานง่ายด้วย อยากให้พลอยมองเป็นเป็นอีก choice หนึ่ง เพราะว่าเพื่อนกับเพื่อนทำงานด้วยกันง่าย
อืม
แต่ถ้าว่าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดพลอยอยากได้อะไรเราก็จะหามาให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่อยากบอกพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวัดอื่นเขาจะแบบอะไรอะไรอะไรกระซิบอะไร
ต่อ
<laughs>
ไวมาก
พูดมาเลยอยากฟังด้วย
ไม่อ่ะอันนี้เรื่องงานเสร็จแล้วเนาะทีนี้ถามดราม่านิดนึงได้ไหม
มีอีกไหม ฮะ
ขออนุญาตถามดราม่านิดนึง
ถามดราม่าเรื่อง
นิดเดียวนิดเดียวเขาบอกว่าน้ำพัชรพรหายโกรธแล้ว
ไม่รู้ไม่คุยกับมัน ก็มันโกรธไม่คืออย่างงี้เอ้ยลืมเรื่องน้ำไปเลยเนาะจริง ๆ ก็แบบ
เขาหายโกรธแล้ว
หายโกรธแล้วแล้วน้ำออกมาพูดบางทีมันทำให้เราเสียหาย อันนี้พูดจริง ๆ นะ คือ น้ำตอนที่อะไรนะ
อะไรนะ
เปล่า
ใช่ ก็มันจะมีเมื่อปีที่แล้วหรือปีก่อนไม่รู้ที่พี่พี่ปอเปียะโทร
อ่า
โทรใน Facebook แล้วดึงน้ำหนูกับพี่ปอเปียะคุยกันอยู่แล้ว แล้วก็ดึงน้ำเข้ามาอยู่ในคอลแล้วก็คุยหนูก็บอกว่าเออกูขอโทษบาบาบาก็คุยกันดีปกติ แต่พอมันมีดราม่ามึงจะเอาชื่อกูไปทำให้มึงมีชื่อเสียงเพิ่มมันก็ไม่ถูกปะ คือการเราเราเราเคลียร์กันแล้วแล้วอ่ะมึงจะกดอะไรกูให้มึงก็จัดงานแต่งใหม่สิกูจะได้ไปโอเคไหมน้ำหรือยังไง ไม่หนูก็รู้สึกว่า เออ ก็ขอบคุณที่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 แบบหายโกรธแต่ว่ามันก็เป็นความผิดเราที่เราไม่ได้ไปแต่เราก็พูดไปแล้ว แต่ไม่สามารถพูดออกสื่อได้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว ซึ่งน้ำก็รู้ใครๆก็รู้ เออ ก็ ก็แล้วแต่จะยังไงก็ไม่เป็นไรสงสัยก็หนูว่านะ เออวัน final ก็ถ้าเกิดสมมติโกรธแล้วไอ้หายโกรธแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญมาโอเคไหม
เออ
อยากมาไหมจะได้เชิญ
งั้นเราต้องแชทไปหาเลยไหมตอนนี้เลยไหม
มันมันยังไม่ unblock หนูเลย
เอาเหรอ
อ๋
ทุกวันนี้เออ
ไม่ปลดบล็อก
อ
เออ ไม่ปลดบล็อกเป็นไรนักหนาฮะไม่เข้าใจ
คือจริงๆแล้วเราได้คุยกันหลังไมค์เคลียร์กันแล้ว
และหนูก็เออช่วงที่มีดราม่าหนูก็ถามมันไปว่า อะไรวะทำไมคนมาพูดถึงเรื่องนี้ แล้วมันก็บอกว่ามีคนถามไง เนี่ยหลังไม่ไม่ไม่รู้ว่าคุยดีหรือไม่ดีสำหรับมันแต่รู้สึกว่า มึงจะเอากูไปทำให้มึงมีแสงเพิ่มอีกทำไมกูก็เสียหายมากพอแล้ว มึงยังไม่พออีกเหรอเหยียบย่ำกูเนี่ยฮะ เข้าใจไหมหนูก็รู้สึกว่า ไม่เป็นไร อืมเขาจะโกรธหรือว่าไม่โกรธก็ไม่เป็นไรการทำงานคือต่างคนต่างทำงานไป แต่ฉันน่ะฉันไม่มีสิทธิ์โกรธเธออยู่แล้ว ฉันรู้ว่าฉันผิดแต่ว่า เธอจะเอาไงอ่ะ คือจะจะจะแบบทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่แต่หนูไม่รู้นะว่าปัจจุบันเป็นไงถ้าเจอกัน ก็
ถ้าเขาตอบสื่อว่าหาย
อะไรนะ
เขาตอบสื่อว่าหายโกรธแล้ว
หายโกรธแล้วก็หยุดหยุดหยุดแกล้งกูได้แล้วได้ไหม มันไม่สนุกน้ำฉันเออ
เออ
ไม่ได้คุยกันนานยังคะ
ก็คุยกันอยู่อะในแชทในเนี้ย
แล้วเขาบล็อกอะไรเราอ่ะเราคุยแชทแล้วเขา
ไอจีมันยังไม่ unblock หนูเลย
อ๋อ
อ่า
จะ unblock เมื่อไหร่
อ่ะ
หายโกรธแล้วไปไป unblock เลยถ้าหายโกรธคือ unblock
เอาเป็นว่าอาจจะมีซีนในเวทีมันประ
จะมาไหม
อ่า
ถ้ามาก็จะเชิญ
เออ
เออถ้าไม่มาก็ก็จะเชิญอยู่ดี
อ่า
นะ
โอเครู้เรื่อง
เออ เขาเป็นสปอนเซอร์นะ
อ๋อเหรอ
น้ำเขาเป็นสปอนเซอร์นะคะเชิญเป็นสปอนเซอร์เลย
ได้เราเป็นพีดีแล้ว มันจะมามา
เออ
มันน้ำ
เออ
น้ำ
เออ
เราก็ <laughs> เธอหายโกรธฉันแล้วฉันก็อยากแบบว่าเชิญเธอมาเป็นสปอนเซอร์ support พี่คนนี้หน่อย ตอนเธอประกวดฉันยัง support เธอเลย
เออ
ฉันยังเดินไปบอกหลังเวทีเลยว่าเนี่ยเธอเธอควรจะ unfollow พี่ที่มงแต่ละปีด้วยนะ น้ำไม่ได้ทวงบุญคุณนะ แต่มาช่วยแบบเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราหน่อย
เออ
นะคะ
โอเค
นี่ดราม่านิดเดียวเหรอไม่นิดนะเนี่ยเยอะอยู่นะ
อืมโอเคเคลียร์ละเคลียร์
เชียร์ละ
เคลียร์ชัดเจน
ขอบคุณค่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะเจเจ
ตอนนี้ตื่นตลอดแล้วนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ